สรุปอ่อนครับ ฮังเนี่ย อ่อนจัด เป็นไงครับ งามบ่ สวัสดีครับ ต่อจากมื้อเช้าเด้อครับผม ที่มายามกับดักหนู เราพ้อเผิ้งไว้แล้วครับผม ก็ยามหนูยามหยังเสร็จแล้วก็กลับบ้านไป เตรียมกงเตรียมของ เฮ็ดหนูเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้ว อาบน้ำกินข้าวเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเอาเผิ้งครับผม ปล่อยไว้โดนเดี๋ยวหายครับผม ก็เลยสิออกมาเอาเผิ้งครับ โอ้ นี่ครับ อยู่เทิงหัวเฮานี่ครับ ครับ อยู่เทิงหัว ไปลุ้นนำกันครับ สิมีน้ำหวานบ่ อยู่เทิงหัวเลยครับ เพิ่งมาเกาะ ปานนี้ได้หยังบ่นานหรอกครับ น้ำหวานก็ฮอดบ่มี สรุปอ่อนครับ ฮังเนี่ย อ่อนโพดครับ เผิ้งน่าจะมาอยู่จักอาทิตย์กว่าๆ หรือประมาณอาทิตย์ หรือบ่เกิน 10 มื้อครับ ที่มันมาอยู่ มีลูกน้อยเดียว ปล่อยไว้อีกจัก 2 อาทิตย์ก่อนครับผม เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งใหม่ บ่ได้เผิ้งแล้วก็เลยกลายมาหามิ่ม มามิ่มฮังที่เห็นไว้ข้างๆ กันเนี่ยครับผม ว่าไปเบิ่งนำกันครับ มันสิงามปานใด อยู่พุ่มนี่ครับ นี่ครับ มิ่ม ฮังสวยปะครับ เดี๋ยวเบิ่งฮังมันดีๆ ใส่มีดน้อย กรรไกรตะกิ่งบ่ได้เอามานำ บ่ได้ว่าสิมาเอามิ่มครับ ว่าสิมาเอาแต่เผิ้งซื่อๆ นี่ครับ มิ่มหำงามๆ ลูกกำลังอ่อนกำลังสวยเลยครับ ลูกงามดีขนาดเลย กรรไกรตะกิ่งก็บ่ได้เอามานำ โอ้ ฮังสวยครับ อ่อนขาวสวยเลย ฮังงามครับผม มิ้มฮังเนี่ย อ่อนน้ำหวานสวย งามขาวดีขนาดเลยครับผม นี่ครับ ขาวขนาดเลย น้ำหวานครับ มีอยู่ แต่บ่ทันเต็มดีปานใด นี่ครับ เป็นไงครับ งามบ่ งามขนาดครับ ฮังมิ้ม กรรไกรตัดกิ่งก็บ่ได้เอามา มีมีดน้อยมันสิตัดได้บ่เนี่ย บ่ได้ติดกรรไกรตัดกิ่งมานำครับ บ่ได้ว่าสิมาพ้อมิ้ม ว่าสิมาเอาแต่เผิ้งซื่อๆ เลยเอาแต่มีดน้อยมา ว่ามากรีดฮังเผิ้งมาปาดน้ำหวาน สิขาดให้ง่ายบ่เนี่ย ขาดแล้วครับ ขาดแล้ว ขาดแล้วครับ ขาดแล้วครับ โอ้ งามดีขนาดเลยครับผม น้ำหวานก็พอมี บ่เต็มปานใดก็พอมีอยู่ครับ ฮังก็สวย เผิ้งก็บ่ได้ครับ เลยได้มิ้มแทนไปก่อนมื้อนี้ เผิ้งอ่อนโพด เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปเอาอยู่ตรงป่าที่ว่าไปต่อไก่อะครับผม อยู่นั่นอีกสองฮัง บ่รู้ว่ามันจะเป็นจั่งใด ฮังนี่ก็อ่อน อ่อนก็บ่เป็นหยังครับ ครับผม อ่อนหยังดีกว่ามันแก่โพด อ่อนนี่ก็ทิ้งไว้จักอาทิตย์สองอาทิตย์ยังมาเอาได้ แต่ถ้ามันแก่โพดนี่ มันมีแต่สิฮ้างไปหน้าครับ แต่มันอ่อนนี่เดี๋ยวทิ้งไว้ เดี๋ยวพอดีเฮ็ดงาน 2 อาทิตย์เปลี่ยนกะ รอบหน้ามาเอาได้ครับผม มื้อนี้ก็ได้ฮังมิ้มแก้ขัดไปก่อนครับผม จั่งใดก็ฝากกดติดตามช่องยูทูบพรานขาวบ่าวอีสานนำแหน่เด้อครับผม พรานขาวบ่าวอีสานก็ยังหากินมันหมานคือเก่าครับผม